แทงแทงทิ่มก็ถือว่าโอเค
โอเคไหมครับ
ฮะ โอเคเลยแล้วเนื้อกูไปทำไมกูจะแดกไอสัตว์มึงก็อินเสิร์ตไก่ไปสิชอบนะต้องเรียกว่าอร่อยเลยนะครับเพราะว่า สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอบางบัวทองนะครับอำเภอบางบัวทองเนี่ยต้องบอกว่าในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยนะฮะพี่น้องเราชาวมุสลิมที่นับถือศาสนามุสลิมเนี่ยก็ได้ถูกกวาดต้อนมาจากไซบุรีแล้วก็ปัตตานีนะครับเพื่อที่เข้ามาอยู่รวมชุมชนตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สามเลยนะฮะก่อตั้งกันชื่อบ้านท่าอิฐนั่นเองและมาบางบัวทองทั้งทีนะครับก็ต้องมาหาร้านอาหารที่มันเป็นร้านมุสลิมวันนี้เนื้อย่างบังมีนจัดเข้าไปรับรองว่าไม่ธรรมดาร้านนี้นี่ออกมาหลายรายการแล้วแล้วก็ถือว่าเป็นร้านต้นๆของอำเภอบางบัวทองเลยนะครับเพราะว่าเป็นร้านดังร้านเด่นแต่ผมยังไม่เคยมาแดกนะทีมงานเขาหามาให้แดกเดี๋ยววันนี้เราจะมาแดกกันกับเนื้อย่างบังมีนเออลุยไม่พูดเยอะแล้วเว้ยหิวด้วย นี่นะครับเป็นร้านที่อยู่ริมถนนอะไรนะบัง
ราชพฤกษ์เชื่อมต่อกาญจนาภิเษกครับมุ่งหน้าไทรน้อย
เป็น เป็นเนื้อย่างเงินล้านเงินล้านจริงๆล้านไหม
ร้านครับ
ล้านเห็นไหมมีกี่ล้าน
หัวร้าน
เออมีมี
<laughs>
มีละหนึ่งล้าน
อันนี้บอกได้ครับเพราะว่าจ่ายสรรพากรเรียบร้อยหมดแล้วโดนเรียบร้อยหมดแล้ว
เออนี่ไงมีเครื่อง พี โอ เอส ด้วยนี่ทำถูกต้อง
ครับผม ครับผมถูกต้องครับ
อ่าดีบางขายอะไรบ้าง
มีเนื้อปิ้งไก่ปิ้งครับผม
เนื้อปิ้งนี่คืออันนี้
ครับผม
เนื้อปิ้งแล้วก็ไก่ปิ้ง
ครับ
ไก่ปิ้งนี่นี่ฮะ
ครับผมใช่ครับ
นี่ไก่ปิ้งเนื้อปิ้งนี่ขายถุงเท่าไหร่
อันนี้ชุดเนื้อชุดละเจ็ดสิบห้าไก่ชุดละเจ็ดสิบครับ
นี่ห้าไม้นี่ก็ห้าไม้
ห้าไม้ครับใช่ครับ
ก็อันนี้ไม้สิบห้าบาท
ใช่ครับ
เนื้อสิบห้าบาทไก่สิบสี่บาท
สิบครับผม
แล้วนี่อะไรฮะ
อันนี้เป็นแหนมเห็ดครับ
แหนมเห็ด
ครับผม
เป็นยังไงแหนมเห็ดเป็นยังไง
ก็เราใช้เห็ดรวมมานึ่ง
อ๋อเห็ดรวมมันนึ่ง
มานึ่งก่อนแล้วก็มาทำมานึ่งให้สุกก่อน
บางขายมากี่ปีแล้ว
ปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้วครับ
บางนี่แปลว่าพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ในในตามเอ่อเออภาษาอิสลามแปลว่าพี่ปีที่ห้าแล้วขายอยู่ตรงเนี้ย
ภาษาอิสลาม ครับ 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 ครับผม
เป็นร้านเล็กๆเนี้ย
เมื่อก่อนเป็นแค่เพิงเตาถ่านย่างข้างถนนอะไรเงี้ยครับ
เหรอแล้วเลือกไงมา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 ขายอ่ะ
เป็น นึกไงมาขายเหรอก็คือเหมือนตอนนั้นเราก็เกาะพ่อแม่กินอย่างเดียว
อืม อ๋อกรอบพ่อแม่แดกเออแล้วยังไงแล้วยังไง
ใช่ใช่ แล้วก็มีครอบครัว
เออ
ทีนี้มีครอบครัวก็เมียก็บ่นดิ
อายดิ
อายดิ
อายมันต้องอายแหละมีมือมีตีนก็สามสิบสอง
ไม่ใช่คือเมียบ่นชิบหายเลย
มี บ่นทำไม
บ่นไม่คิดจะทำมาหากินเลยเหรอ
ก็นั่นไงก็มี
อ่าแต่จริงๆผมก็ทำมาหากินผมก็ช่วยพ่อแม่คือพ่อไปซื้อวัวเราก็ช่วยขับรถ
ร่างกาย อยู่แล้ว อ๋อ
แต่มันเหมือนมันไม่ได้เป็นไม่มีอะไรเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้
ที่บ้านคือขายงัว
อ่าส่งวัวแล้วก็คุณแม่ทำเป็นแผงเนื้อครับขายเนื้อสด
อ๋อเหรอ
ใช
เอาก็มีวัตถุดิบอยู่แล้ว
่ ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วยังไงต่อ
ก็คือแต่ว่าตอนนั้น
เมียด่าก่อนเมียด่าก่อนอ่ะ
อ่าพอเมียด่าปุ๊บเราก็คิดแล้วทำอาชีพอะไรดีวะเพราะช่วงนั้นคือคุณแม่เนี่ยเราเขาเริ่มอายุมากขึ้นแล้วก็เขาก็เลยให้เขาพักพักเรื่องการขายเนื้อแล้วคือเหมือนกับว่าหลังจากน้ำท่วมปีห้าสี่มันก็เป็นแบบช่วงหยุดยาวต่อเนื่อง
เออ อืม แถวนี้โดนหมด
โดนหมดท่วมมาหน้าอกอะครับแถวนี้ใช่โดนหมดเลย
เหรอ เอาไงต่อ
ทีนี้เราก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีเราก็เหมือนกับว่าเราอยู่กับเนื้อมา
เออพี่น้องมุสลิมเขาชอบบริโภคเนื้องัวอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เออ
คือตระกูลที่บ้านเนี่ยต้องเท้าความนิดนึง
เออ
คือบ้านคุณย่านี่ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องวัวเรื่องควายคือแบบเชือดวัวเชือดควายมาอยู่แล้ว
อ้าว
ตั้งแต่ต้นกำเนิดเลยตั้งแต่
มุสลิมกินควายด้วยเหรอ
สมัยก่อนครับสมัยก่อนบ้านคุณย่านี่คือว่าค้าควายเลยก็ว่าได้ใช่ครับใช่
อ๋อ ว่าเดี๋ยวนี้อ่ะไม่ไม่ค่อยกินละ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้วมันเหนื่อยแล้วรุ่นเหมือนรุ่นหลานๆก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาทำอาชีพอื่นกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
ค้าควายนี่คือเลี้ยงเลยขุนเลย
คือคือเป็นโรงเชือดคุณย่าเนี่ยเป็นโรงเชือด
อืมลงเชื่อเลย
เป็นโรงเชือดใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ ต่อมาจากแม่แม่ต่อ
คือคือคือบ้านบ้านต้องแยกอย่างนี้บ้านพ่อก็ก็ทำ
ฮะ
บ้านแม่ก็ทำคือตระใช่เป็นตระกูลที่ใช่ใช่ทั้งคู่ใช่ทั้งคู่เลยครับ
ลงชั่วทั้งเครือ ทั้งคู่ อ๋อทำทั้งคู่
ทำทั้งคู่เลย
อ้าวก็มีความรู้เรื่องเนื้อเยอะนี่
ถามว่าตัวผม
ก็ก็เกิดมาก็เจอแล้ว
ก็เกิดมาเจอเนื้อใช่ใช่ครับ
เออก็ต้องรู้แล้ว
คือคือว่าง่ายๆไปซื้อวัวต่างจังหวัด
เออ
ผมเพิ่งคลอดมาแม่ก็เอาใส่กะละมังอ่ะนั่งรถไปด้วยไปซื้อวัว
เออ
ใช่ครับเอาไปแผงเนื้อก็เอาใส่กะละมังไปขายเนื้อที่ตลาด
โอ้ ก็มีความรู้เลยเกิดแต่ทำไมเพิ่งคิดจะทำตอนห้าปีเพราะเมียด่าเมียไม่ด่าไม่ทำว่างั้น
ใช่ใช่ ไม่ไม่ทำก็วัยรุ่นทั่วไปหม่อมยังหม่อมตอนวัยรุ่นเป็นไงบ้างอะ
ขี้เกียจเลย เฮ้ยผมแข็งแรงผมทำงานตั้งแต่อายุสิบแปดสิบเก้าผมทำงานแล้ว
อ๋อทำงานเหรอ ของผมส่วนใหญ่ก็เที่ยวตายวัยรุ่นนะใช่เล่นรถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม เออเออเกเรอ่ะพูดง่ายๆเกเรเกเร
เกเรใช่เกเรเลยแหละเกเรมากเสเพเลย
เสเพ แล้วก็เลยพอมีเมียมีครอบครัวก็เลยมาคิดว่าเอ้ยมันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
มีครอบครัวก็ ใช่ใช่
แล้วนึกไงมาคิดมาขายเนื้อย่าง
ก็มองแล้วว่ามันเป็นอาชีพเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่า
ใกล้ตัว
ใกล้ตัวแล้วก็เหมือนกับว่าเราอ่ะเป็นคนชอบทานเนื้อย่าง
ชอบแดกเลยอ่ะ
ใช่สมัยก่อนมันจะมีร้านแบบร้านคนแก่ร้านรุ่นเก่าๆ
หากินยากนะหากินยากนะเนื้ออร่อยๆหากินยากนะ
ใช่ใช่ครับ แต่ทีนี้ว่าสูตรของเราเนี่ยมันจะไม่เหมือนใคร คือเราอะเคยทานมาส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นกลิ่นเนื้อมีกลิ่นลูกผักชีเม็ดผักชีใช่ไหมครับ
อ่าใช่ต้องมีต้องมี
เป็นเป็นเม็ดผักชี
รูปบัญชียี่หล่ะ
ใช่ แต่ของผมเนี่ยก็คือปรับปรุงโดยการใส่เครื่องเทศตัวอื่นเพิ่มมา พัฒนาเขาเรียกเขาว่าเหมือนแบบว่าเราเอามาต่อยอดดีกว่า
เออ
เอาอาชีพคนอื่นเขามาต่อยอดอีกทีนึง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับจนกลายมาเป็นอาชีพของตัวเองและเป็นอาชีพหลักเลยนะตอนนี้
วันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ขาย
คือเราผลิตส่งด้วยไงเราเราลำพังหน้าร้านอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ถึงกับแบบหวือหวามากแต่เราส่งเน้นส่งใช่
วันนึงเนี่ย อ๋อขายส่งด้วย อืม หน้าร้านเหมือนเป็นโชว์รูม
ใช่
หลังร้านเนี่ยเหมือนเป็นค้าส่ง
ใช่ครับใช่
ขายวันละกี่เม็ดฮะ
<laughs> ไม้ครับ
เอาไหม
ครับผม
เอาพูดดิแล้วเนื้อนี่ใช้ส่วนไหนเพราะแดกเพลินเลยหมดแล้วเนี่ย
เนื้อเนี่ยของเราตอนนี้พอเวลาผลิตมากขึ้นเนี่ยเราใช้เริ่มใช้หลายส่วน
เหรอ
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยช่วงขายแรกๆผมขายแค่วันละพันไม้วันละพันไม้เนี่ยเราก็จะเน้นแต่พวกเนื้อฮัม
เนื้อทำคือ
เป็นเป็นเป็นเนื้อแบบว่าผมก็ไม่แน่ใจภาษาเนื้อภาษาแบบที่ที่เขานี่กันแล้วเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่แน่
ส่วนไหนส่วนไหนดูส่วนไหนของวัว
มัน มันอยู่ข้างหลังอะครับมันลงไปข้างในอะมันไม่ใช่เนื้อโหนกนะ
อ่าอ่า
มันจะเป็นเนื้อฮัมอะไม่แน่ใจว่าเป็น ribeye น่าจะเป็น
ริบอายอะไรอย่างงี้ป่ะ
ribeye หรือเปล่าแน่ไม่แน่ใจ
ริบอายคือส่วนที่นุ่มที่สุดในเนื้อวัว
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วมันจะมีมันแทรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะหมักให้ดูตัวตัวตัวเนื้อตัวเนี้ยครับใช่
เออ เออเออเออ
ก็คือที่ร้านเนี่ยเราจะขายเป็นเป็นลูกค้าจะเรียกเป็นเนื้อวากิวเพราะลายมันเหมือนวากิว
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับเราจะขายไม้ละสามสิบบาทเป็นเนื้อไม้ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาหมักให้ดู
อ่าไหนอ่ะ ไหนอ่ะ อ๋อยัง
อันนี้มีป่ะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างให้หม่อมทานหน่อยดีก๋ว่าครับ
อ อมีวากิวด้วย
ใช่ครับ
แล้วแล้วส่วนที่ขายสิบห้าบาทนี่ส่วนอะไร
ก็ตอนนี้ก็มันจะมีพวกใบพายครับผมแล้วก็เป็นเนื้อสะโพก
หลายส่วนผสมกัน
หลายๆส่วนผสมกันแล้วแต่เราก็จะคัดส่วนที่นุ่ม
อ่า อ่าเพราะว่าเนื้อนี่ทำไม่ดีเหนียวนะ
แล้วก็คือ เราหมักเครื่องตีของผมเมื่อกี้หม่อมชิมเหนียวป่ะครับ
ไม่เหนียว
ไม่เหนียวใช่ไหมครับแล้วก็เครื่องเทศหลายตัว
ไม่เหนียว ดีแล้วก็อันนี้ฮะไก่ก็นุ่มด้วย
ไก่นุ่มครับ
เออ
ไก่ก็คัดส่วนใช้ใช้บริษัทของดีเลย
อืม อืมอืมอืม
ใช่ครับใช่
ไก่นี่มาขายที่หลัง
คือจริงๆทำมาเดือนแรกอะขายแต่เนื้อ
เออ
พอเดือนที่สองผมเริ่มมีไก่ด้วยแล้วเพราะว่าเพื่อนที่เป็นไม่ไม่ทานเนื้อมีเยอะ
มีมุสลิมไม่ทานเนื้อด้วย
ไม่ครับเพื่อนผมคนพุทธเยอะพี่
ไม่กินเนื้อ อ๋อ
ใช่เราเราไม่ได้แบ่งแยกเรื่องพวกนี้ครับเพื่อนผมส่วนใหญ่ก็เป็น
อืม สมัยขับรถซิ่งเลย
ใช่ครับกลุ่มผมมีทั้งคริสต์พุทธอิสลามอยู่ร่วมกันหมด
อืม อืมเอาอยู่ร่วมกันได้คนไทยเหมือนกัน
อยู่กันมาตั้งแต่เด็กเลยดีกว่าว่าได้ใช่ครับกินเที่ยวมาด้วยกันเลย
เออเออเอออืมอืม เขาไม่กินเนื้อเราก็เลยทำไก่
ทำไก่ให้แต่ผมไม่ทานหมูผมเป็นอิสลามไม่ทานหมูใช่
อืม อ้าวกินไม่ได้อะ
ใช่ครับ
มันได้ได้ไงอ่ะ
ใช่
มันได้ก็ไม่ใช่อิสลามเลยเออเอาวันนี้พาไปดูหมักเนื้อหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
อยากเห็นไปข้างใน
ได้ครับ
ไปไปก็มีร้านด้วยอยู่ข้างในเนี่ยโอ้ยมีมัตตบะด้วยอ่ะผมอยากกินมัตตบะนี่ฮะงัวไอเนื้องัวนี้เป็นเนื้อสดเป็นงัวงัวไทยหรืองัวนอกฮะ
อันนี้ของผมผมต้องบอกงี้ก่อนของผมเนี่ยผมใช้วัวไทยทั้งหมด
อืม
ที่ร้านเนี่ย
อืมทำไมสีสวยขนาดนี้นี่ไขมันแทรกด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะอะไร
หนึ่งเลยเราคัดเนื้อเราคัดเนื้อเพราะผมบอกแล้วร้านเราเนี่ยเราคัดเนื้อจริงๆเราไม่ได้แบบว่าไปซื้อเนื้อตามคือเราซื้อเนื้อท้องตลาดแต่ว่าเราเราคัดร้านที่ว่าเขา
อ๋อ ตอนนี้แม่ไม่ได้ทำแล้วใช่ไหม
แม่ไม่ได้ทำแม่เป็นคนซื้อแม่แต่แม่เป็นคนซื้อแม่เป็นคนไปเลือกเนื้อใช่เป็นคนดูแลเรื่องเนื้อเลย
ไม่ได้ไม่ได้ แม่เป็นคนดูแลให้เลือกให้ คือไม่ได้ไม่ได้ชำแหละแล้วไม่ได้เปิดเริงชวดแล้ว
ไม่ได้เปิดโรงเชือดแล้วไม่ได้ทำแล้วเลิกไปนานแล้วใช่
เลิกแล้วเลิกอาชีพนี้แต่ว่าแม่ก็ยังไปดูแลเรื่องวัตถุดิบให้
ใช่ ใช่ครับ
ไปเลือกเนื้อมาให้เพราะฉะนั้น
ใช่เพราะแม่ยังมี connection พวกร้านขายเนื้ออยู่
โอ้ความรู้ก็เยอะสิ
ก็พอได้อยู่ครับ
อ๋อแล้วยังไงแล้วยังไงเลือกยังไงอ่ะ
แต่ถ้า ก็คือคุณแม่เนี่ยเขาจะเลือกเลือกสัดส่วนให้แล้วก็หนึ่งเลยคุณคือคุณแม่เนี่ยเขาจะ
เออ
รู้จักวิธีการว่าแล่แล่ทางไหนจะเห็นลาย
เออ อ๋อเนี่ย
แล้วก็เลือกเนื้อส่วนไหนที่มันนุ่มใช่
ไอเนี่ยเนี่ยไม้สามสิบบาทในแผ่นเท่านี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ นี่ฮะ นี่เขาเรียก
นี่เดี๋ยวกำลังย่างให้หม่อมอยู่
โอ้ได้เลยได้เลยโอ้ยอะไรอย่างงี้พอได้เนื้อมาแล้วเห็นบอกว่าก็เลือกด้วยว่างัว ตัวเนี้ยมาจากจังหวัดอะไร
คือเหมือนกับว่าเราจะมีฟาร์มประจำเพราะเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยพ่อผมเนี่ยเป็นคนซื้อวัวทำส่งให้แม่แม่เป็นเป็นเป็นแผงเนื้อ
อ๋อ อ๋อ โอ้โหนี่ธุรกิจผูกขาดแล้วป่ะครับคือไม่ให้ไม่กะให้คนอื่นเข้ามาร่วม
ครับผูกขาด ผูกขาด
ร่วมธุรกิจด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ใช่พ่อเขา
พ่อซื้องัวแม่ทำโรงเชือด
ส่งใช่ใช่ครับแล้วแม่ก็เป็นแผงขายด้วยใช่
ชำแหละขาย โอ้โห ครบวงจร
ครบวงจรครับ
อ๋อยกเว้นทำให้กินนี่ลูกมาเอาแล้วนี่ ใช่ไหม
<laughs> ครับ
นี่ลูกมาปรุงแล้วอ้าว
ครับใช่ครับ
แล้วไงต่อก็เลยรู้ว่าแหล่งงัวแต่ละที่ไม่เหมือนกันมันมันขึ้นอยู่กับอะไรอาหาร
ใช่ไม่เหมือนกันอาหารมันขึ้นอยู่กับอาหารใช่
อุณหภูมิเกี่ยวไหม
ผมว่ามันก็เกี่ยวนะครับแต่ว่าอย่างอย่างฟาร์มที่เราซื้ออยู่ประจำที่สมัยพ่อผมซื้อก็จะเป็นนครปฐมกับประจวบโซนนี้ใช่แล้วก็เมืองกาญ
เหรอ โอ้เกี่ยวกับอากาศด้วยเหรอ
เกี่ยวอากาศแล้วก็เรื่องอาหารนะครับอาหารเนี่ยเป็นสำคัญ
เพราะว่าเพราะว่าผมเคยเคยไปฟาร์มที่เขาเลี้ยงเนื้อวากิวอ่ะที่เขาเอามาจากประเทศญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ ครับ
เขาก็เอามาเลี้ยงเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับอากาศด้วยเพราะจะเลี้ยงแต่ทางเหนือเท่านั้น
อืมทางเหนืออากาศมันดีมันก็ทำให้วัวไม่เครียดไงครับ
ใช่แล้วแต่เขาก็ยังมีข้อจำกัดผมก็ถามว่าแล้วทำไมไม่เลี้ยงในห้องแอร์เขาบอกมันไม่เหมือนกันด้วยความชื้นด้วยความเป็นธรรมชาติไม่เหมือนกันปรากฏว่าไปซื้องัวมาจากญี่ปุ่นพ่อพันธุ์ตัวละหนึ่งล้านบาทเอามาเลี้ยงเมืองไทยสิบวันงูเห่ากัดตายครับ
วัวไม่เครียด กัด ครับ หลายๆอย่าง ครับ ตาย <laughs> จบข่าวเลย
หายไปเลยหนึ่งล้านบาท
จบข่าว
เออเพราะเลี้ยงธรรมชาติเนี่ย
แต่เดี๋ยวนี้ฟาร์มบ้านเราก็จะมีเยอะครับที่ผมเห็นก็คือเอาพันธุ์ออสเตรเลียเข้ามาขุน
อ่า
เพราะว่าซากออสเตรเลียมันไม่แพง
มีเยอะมีเยอะเดี๋ยวนี้มันก็มีทั้งชาโลเล่แบล็คแองกัสลูกผสมเอามาผสมกับไทย
มีเยอะ ใช่ จริงๆชาโลเล่เนี่ยมันมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยผมเด็กๆแต่ผมไม่ชอบไปกำแพงแสนนครปฐมใช่มันจะอยู่โซนนี้
อืม อ่าอ่าอ่า อ่าแล้วก็มาหลากหลายสายพันธุ์อ่ะตอนนี้มาอยู่ในเมืองไทยหมดเพราะว่ารู้สึกว่าเทรนด์เนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคนไทยเริ่มนิยมกินเนื้อมากขึ้น
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าพี่น้องมุสลิม
จริงๆผมว่าน่าจะสองสามปีก่อนละใช่
พี่น้องมุสลิมแบบกินมานานแล้วล่ะตั้งแต่กำเนิดแหละแต่ว่าคนไทยที่แบบแต่ก่อนไม่เคยกินเนื้อเนี่ยก็กลับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เริ่มหันกลับมาทานเนื้อทานเนื้อ
เออโดยเพราะผมเนี่ยคนหนึ่งในนั้นเลย
ครับ
พอพอกินเนื้อนะเลิกแดกหมูเลย
เพื่อนผมก็หลายคนครับเดี๋ยวนี้เยอะ
<laughs> ก็ต้องถือว่าเนื้องัวเนี่ยมันเป็นเนื้อสัตว์ที่ถูกกฎหมายนะอร่อยที่สุดในบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เขาเป็นอุตสาหกรรมอาหารเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ครับก็อย่างในอิสลามก็จะมีช่วงพิธีเดือนฮัจญ์อ่ะเขาก็จะแบบว่าให้คนที่มีกำลังอ่ะเชือดเชือดวัวเนี่ยเพื่อพีทานให้กับคนที่ไม่เหมือนเชือดวัวทำทำบุญให้กับคนแจกใช่
อืม แจก เชือดงัวแล้วก็ชำแหละแจกเหรอ
ใช่ทำแหละแจกใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็ถือว่าเป็นการให้ทานอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันจะเป็นตุดอีดินอัดดาฮาก็คือเหมือนกับช่วยเชือดเพื่อพีทานแจกให้กับผู้ที่ไม่มี
ไม่มีอ๋อก็เป็นการแบ่งแบ่งกันกิน
ผู้ที่ไม่ไม่ได้ทานใช่ ในหนึ่งในหนึ่งปีจะมีครั้งหนึ่งใช่ครับ
คือทุกบ้านเลยป่ะบ้านที่รวยๆ
ต้องแจกหมดครับแจกหมดเลย
เหรอเออ
คนที่มีกำลังซื้อก็คือถ้าอย่างกำลังน้อยหน่อยก็จะเป็นเชือดแพะหรือแกะหนึ่งตัวครับ
อ่า อ่า ต้องแจกเฉพาะมุสลิมป่ะหรือแจกคนใครก็ได้
อาแต่เฉพาะมุสลิมครับผมใช่เฉพาะมุสลิมใช่
อ๋อ อ่ะแล้วอย่างนี้เราได้เนื้อมาแล้วได้เนื้อดีๆมาเนี่ยอย่างเนี้ยอือหือดูดิฮะ
ครับ
เป็นแผ่นอย่างนี้แล้วเรามาทำอะไรต่อ
เดี๋ยวเราจะหมักครับ
หมัก
ทำการหมัก
หมักนี่นี่อะไรฮะเนี่ยเนี่ย
อันนี้เป็นที่ผมบอกครับร้านผมเนี่ยจะไม่ใช้สีผสมอาหาร
เออ
เราจะใช้เป็นตัว
อืม
ยัฟฟรัน
ยาฝรั่งนี่
แต่จริงๆภาษาอาหรับจะเรียกว่ายัฟฟรอนี่
เนี่ยเนี่ยมันเป็นอาหรับเลยเนี่ย
อ่านเป็นว่าเนี่ย ใช่ครับ
โอ้ นี่นี่ซื้อมาจากไหน
เนี่ย
สั่งมาจาก
สั่งมาจากซาอุดี
ซาอุดีเลยเขาเรียกอะไรนะภาษาอาหรับ
ใช่ครับสั่งนำเข้ามา saffron saffron
ซัฟฟรัน
saffron yellow ก็เหมือนแบบเป็นสีของเขาจะทำมาจากมันมันไม่ได้ใช้เป็นสีผสมอาหารเหมือนบ้านเราอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือจะเป็นเป็นที่ที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นเป็นอะไรสมุนสมุนไพรฮะ
ใช่ แพงมากตัวนี้แพงมากเป็นสมุนไพรใช่ครับของเราใช้
อันนี้นี่นี่โลเท่าไหร่โลเท่าไหร่
เมื่อก่อนผมซื้ออยู่ สี่พันห้าร้อย โลละ
ฮะ
แต่ตอนนี้มันถูกลงแล้วเพราะว่ามันเริ่มมีเยอะขึ้นแต่ก็ตอนนี้ก็ยังแตะประมาณ สามพัน อยู่
ซื้อมาเพื่อผสมสีเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แค่นี้เหรอมีรสชาติไหม
ใช่ ไม่ไม่มีครับไม่มีรสชาติครับผมใช่
ไม่มี แค่เอามาแทนสีผสมอาหาร
แต่ตอนนี้ผมกำลังจะศึกษาเพราะว่าเรายังไม่ได้ศึกษาละเอียดกำลังจะศึกษาอยู่ว่ามันมีมันช่วยในเรื่องของอะไรเกี่ยวกับระบบเพราะว่าถ้าคนในตามหลักศาสนาอิสลามเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับการปรุงอาหารเนี่ย
อ๋อ อืม
มันต้องมีผลดีต่อร่างกายด้วยคืออะไรที่ให้ให้เกิดโทษเนี่ย
เออ เพราะเพราะต้องบอกว่าพี่น้องมุสลิมกับศาสนาอิสลามเนี่ยเขาบริโภคหรือกินอาหารที่สะอาดนะ
ใช่ครับต้องล้างก่อนคือว่าอย่างเนื้อเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าทำไมเนื้อเราบางทีมันไม่แดงไม่อมเลือดหนึ่งเลยร้านผมเนี่ยเราต้องล้างก่อนล้างน้ำผ่านน้ำไหลผ่าน
อืม อันนี้มันเป็น
เพื่อให้ฆ่าเชื้อโรคให้
ข้อกำหนดของศาสนาป่ะ
ข้อกำหนดของศาสนาใช่ครับถ้ามาตรวจฮาลาลอย่างเงี้ยก็ไม่ผ่านถ้าเกิดคุณทำไม่ถูกต้องเขาก็ไม่ให้ไม่ให้ตาฮาลาลคุณ
อืม โอ้นี่นี่นี่ผมกำลังจะได้นะครับมัสมั่นขาแกะซูวี
ครับ อ่าแสดงว่าของคุณสะอาด
ร้านข้าวแกงถนัดแดกแน่นอน
คือฮาลาลเนี่ยครับหม่อมต้องงี้
ผมได้ฮาลาลแล้วนะครับอ่า
เหมือนอย.อย่าบางคนอย่าไปเปรียบอย่าไปอย่าไปคิดว่าฮาลาลเนี่ยโอ้โหทำเพื่อมาเอาเงินมาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเหมือนคุณไปขออย.อ่ะ
ใช่เขาต้องตรวจจริงจังนะนี่นี่ผมขอมาสักระยะแล้วนะเพิ่งเพิ่งจะได้นะเนี่ย
ขออย. คือคุณต้องสะอาดใช่ต้องจริงจังครับ ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ก็คือฮาลาลเนี่ยต้องคืออย่างอย่างถ้าเกี่ยวกับเรื่องพวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะต้องเป็นการเชือดโดยคนมุสลิมเชือด
อ่าใช่อย่างขาแกะผมเนี่ยก็นำเข้ามาจากประเทศนิวซีแลนด์ก็ใช้คนมุสลิมเชือดมาเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับอันนั้นเขามีใบ cer อันนั้นเพราะว่าผมเคยมีมีคนมาติดต่อใช่ไม่งั้นขอไม่ได้ใช่ครับ
มีมีหมดไม่งั้นเราขอไม่ผ่าน ไม่งั้นขอไม่ผ่านอ้าวมาตอนนี้เราได้เนื้อแล้วได้วัตถุดิบแล้วเราได้เครื่องปรุงแล้วในนี้ส่วนผสมก็มีหญ้าฝรั่นอยู่ในนี้ในนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างส่วนผสม
เดี๋ยวผม ส่วนผสมหลักเลยผมขอบอกแค่หลักๆพอนะครับเอาที่เป็นเครื่องเทศ
เออ ไม่เป็นไรเอา เอาสูตรลับเราปิดบังไว้อ้าว
ครับครับ ก็จะมีเป็นเม็ดผักชี
เม็ดผักชี
ยี่หร่า
ยี่หร่า
แล้วก็จะมีขมิ้นแล้ว
แล้วก็ซอสซอสที่ใช้น้ำน่ะที่มันเป็นน้ำน่ะ
ที่มันเป็นน้ำผมผมจะเน้นเป็นนมสดกับน้ำตาลปี๊บ
อ๋อนมสดอ๋อหมักนมสดถึงว่าทำไมมันนุ่มจัง
ใช่นมสด ใช่ครับนมสดเลย
นี่หมักไก่ก็ใช้
ใช้ใช้น้ำหมักตัวเดียวกันเลยตัวเดียวกันเลยใช่แต่ว่าสั้ดส่วนไม่เท่ากัน
ตัวเดียวกันเลยโอ สัดส่วนไม่เท่ากันอ่านี่ฮะ
ต้องคนก่อนครับ
โอ้นี่คักเลยนะนี่คักเลยนะ คักเลยนะฮะได้ได้มาสิ
ชิมชิมได้นะ ชิมได้เพราะว่าเรา
มันก็คือเนี่ยเออ
ต้มสุกแล้ว กลมกล่อมไหมครับ
เฮ้ยก็คล้ายๆกับเนื้อที่กินข้างหน้าแต่ว่าอันนี้มันจะเข้มข้นกว่า
ใช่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  ยังเข้มข้นเพราะยังไม่ได้หมัก
เพราะว่ายังไม่ได้หมักไงไม่ผ่านการหมักการอะไรอ่ะบางมาหมักกันแล้วก็เดี๋ยวไปเสียบย่างแดกกันหน่อยได้ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ได้ได้ได้ครับได้ครับ
เนี่ยฮะหมักนี่เลย นี่ก็หมักธรรมดานี่ต้องค้างคืนไหม
ค้างคืนนี่ครับต้องค้างชั่วคราวไม่มีมันมันมันไม่ได้มันมันไม่อร่อย
แล้วชั่วคราวมีไหมฮะชั่วคราวมีไหม ไม่ไม่ได้เหรอ มันผิดเหรอมันผิดเหรอ
ค้างคืนมาอร่อย
ผิดไหมผิดไหม
ผิดหลักครับ
เคยไปไหมชั่วคราวอ่ะ
ไม่
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคย
อ๋อ
มันบาปบาปใหญ่ครับ
อ๋อบาปใหญ่เลยเหรอ
บาปใหญ่
จริงไหมเพราะว่าศาสนามุสพี่น้องมุสลิมนี่ถือกันเยอะนะ
ใช่ ก็คืออย่างนี้พี่ความบาปเนี่ยเท่ากับมีเพศมาร่วมร่วมประเวณีกับแม่ตัวเองถ้าเกิดร่วมร่วมประเวณีกับหญิงที่ยังไม่ได้แต่งงาน
โอ้โห เหรอ
ใช่ครับความบาป
เฮ้ยอันนี้ผมผมถามเป็นความรู้นะนี่ไม่ได้ไม่ได้
ครับ เอามันใช่ครับ
ดูถูกหรืออะไรนะ เอาแล้วอย่างงี้ยังไงต่อบัง
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเสียบ
อ้าวเสียบเลยนะอ่ะแทงแทงทิ่ม
ครับ
นี่โอ้โหนี่แผ่นหนึ่งนี่นี่ชั่งน้ำหนักวะเนี่ยแต่ละแต่ละชิ้นเนี่ย
ไม่เดี๋ยวผมต้องมาแต่ง
อ๋อมาแต่งอีกใช่ไหม
แต่งขอบออก
อ้าวเสียบยังไงอะ
เสียบเข้าไปครับ
ยาวเลย
เสียบยาวเลย
อ๋ออย่างนี้วิเนื้อบางชิ้นก็หนาอยู่นะบังนะ
ครับเดี๋ยวเมื่อกี้เราย่างได้ย่างวากิวมาให้หม่อมแล้วเดี๋ยวให้หม่อมลองทาน
นี่ก็คือเนี่ยส่วนนี้
ได้แต่จริงๆคือเดี๋ยวเราต้องมาแต่งให้มันเป็นแผ่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องหยิบมาให้ดูได้ไหมครับข้างหลัง
อ๋อก็แต่งอย่างนี้อย่างนี้อ๋อ
ใช่ครับแต่งให้เป็นแผ่นเหลี่ยม
เอองั้นผมไม่ทำละผมแดกเลยดีกว่า
ได้ครับ
นี่ฮะนี่คือย่างแล้ว
อันนี้ย่างแล้ว
เอ๊ะทำไมมันเล็กลงเยอะเลย
มันย่างมันก็ต้องมีโหดอะหม่อมแหม
อ๋อ ไม่เมื่อกี้เราแต่งไงเราทิมออก
ใช่เราต้องแต่งใช
อื่มแล้วก็แล้วก็เนื้อส่วนที่แต่งแล้วก็ไปหมักนี้เหรอ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้คือเป็นเนื้อไม้เล็กครับ
อ๋อไม้เล็ก
ใช่
นี่สามสิบบาท
ใช่ครับ
นี่ อืม ก็คือในใช้น้ำหมักเดียวกันก็คือแค่เนื้อคนละส่วน
เอางี้ดีกว่าผมขอขอบอกนิดนึงอย่างบางคนบอกว่าทำไมของผมเนี่ย
อืม
ทั่วไปขายเนื้อปิ้งไก่ปิ้งไม้ละสิบทำไมผมขายไม้สิบสี่สิบห้าบาท
เออเออบอก
หนึ่งเลยคือน้ำหมักเนี่ยทั่วไปเขาใช้น้ำหมักเนี่ยคือผมเคยไปศึกษามาแล้วโรงงานเพื่อนผมเขาใช้ต้นทุนน้ำหมักเนี่ยกิโลนึงไม่เกินยี่สิบบาทของผมเนี่ยกิโลนึงแปดสิบ
อืม ก็นี่ไง
ต้นทุนต่อกิโล
ก็นี่ไง
ใช่ครับ
ไอ้นี่ก็บานแล้วเนี่ย
พวกเมล็ดผักชีพวกอะไรพวกนี้คือเราใช้ของดีหมดใช้ของยี่ห้อดีหมดเลย
อืม อืม พวกนี้มันจะขึ้นมาเองในเรื่องรสชาติกับกลิ่น
ใช่ใช่มันจะคือมันจะรู้
กลิ่นเนี่ยสำคัญมาก่อนเลย
ใช่ครับใช่ครับแต่มันก็จะสไตล์เนื้อไทยอะหม่อมมันต้องสู้ฟันนิดนึงมันไม่ได้แบบว่าละลายเหมือนพวกวากิวหรอก
เอาไรไปจูวีดิ
ใช่
ก็ถือว่าโอเคฮะโอเคเลย
โอเคไหมครับ
ผมเหมาแล้วกัน
อันไหนไม่ดีด่าได้นะ
ไม่ไม่
จะได้ปรับปรุง
เลิกด่านานแล้วครับ
เลิกด่า
ไม่เอานี่ดีกว่า ประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอืมว่าอนาคตอ่ะบางที่จะทำอะไรอีกนอกจากเนื้อ
ผมคือจริงๆตอนนี้อยากศึกษาเรื่องแบบว่าทำแบบให้มันถูกหลักแล้วก็แบบว่าเราสามารถส่งออกไปตีตลาดโลกได้ดีกว่า
อืม ใช่ไหม
ใช่ทำโรงงานที่เป็นมาตรฐาน
นี่คือ กะส่งแบบเป็นเนื้อสดแพ็คไป
คือคือคือแบบเสียบไม้เสร็จแล้วแพ็คไป
อ่าก็คือเนื้อสดนะแล้วเขาไปย่างเอง
ใช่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 ครับใช่
ส่งทั่วโลกโอ
ใช่ เพ้ราะตอนนี้ที่จริงๆมีมีก็มีสาขาที่มาเลเซียที่เขาซื้อซื้อสูตรผมไปทำโรงงานผลิตที่นู่นก็มี
อืม อืม อืมดีเพราะขาแกะผมก็ส่งไปอเมริกานะ
ใช่ครับ
นี่ก็เดี๋ยวจะส่งทั่วโลก
ตอนนี้มีคุยเวียดนามไว้
โอ้โห
แต่ขอเวลาเลี้ยงลูกก่อนตอนนี้
อืม
สักปีสองปีเดี๋ยวค่อยลุยใหม่
เราจะเกเรอีกแล้วเหรอบัง
ไม่เลี้ยงลูกที่บ้านนะครับลูกเราเล็ก
ตอนนั้นนะจะเกเรอีกแล้วเหรอกำลังไปได้ดีอ่ะเอาให้ถึงที่สุดดิ
ไม่ เดี๋ยวค่อยลุยใหม่
โอ้ยอะไรวะดูดิเฮ้ย
ให้ให้คนอื่นลุยไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาคนอื่นบ้างไงเพราะก่อนหน้านี้เราทำมาแล้วคนอื่นมาศึกษาเราแล้ว ตอนนี้ก็ให้คนอื่นเขาพัฒนาแล้วเพื่อเราจะไปศึกษาเขามาเหมือนกัน
อ๋อ เออ อ๋อเหรอโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเนื้อนี่รสชาตินี่เฮ้ยเฮ้ยนั่นอีกจานหนึ่งเอามานี่เอามานี่มานี่วางนี่
ใช่ ย่าคุณยายผมให้ขายเนื้อตั้งแต่เก้าขวบ
อ้าวแล้ว แล้วเนื้อกูไปทำไมกูจะแดกไอ้สัสมึงก็อินเสิร์ตไก่ไปสิ กูแดกเนื้อนี่
เอาไม้เล็กมาให้หม่อมเปรียบเทียบหน่อยว่าว่าว่า
เอาไม้เล็กมาทำไมล่ะเอาไม้เล็กมานี่มานี่
เพราะเมื่อกี้ทานตอนอยู่ในถุงมันอาจจะไม่ร้อน
เอ อใช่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 ไม่เป็นไรก็ถือว่ามีรสชาติแล้วโอ้ยผมชอบนะชอบนะต้องเรียกว่าอร่อยเลยนะครับเพราะว่านี่ฮะเปรียบเทียบง่ายๆสิบห้าบาทกับสามสิบบาทก็เลือกเอาคุณจะชอบแบบไหนอันนี้ก็ไม่เรียกขี้เหร่นะเนี่ยเนี่ย
ขายดีกว่า อันนี้ก็พอแล้วจริงๆ
เออจริงๆนี่ก็โอเคแล้วเนี่ยสิบห้าบาทเนี่ยวันนี้ขอบคุณบังมีนมากนะครับที่พามา
ได้ครับสวัสดีครับขอบคุณหม่อมเช่นกันครับผม
ให้เห็นวิธีการทำไปแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แดกเนื้อต่อเฮ้ยนี่กูเอาเนื้อนะพวกมึงแดกไก่กันไปนะ
ได้
ไปมึงแดกไก่กันไปกูแดกเนื้อคนเดียว อืม อ่า แดกไม่รู้กี่ไม้อ่ะแต่ว่า
หม่อมเอาฝนมาด้วยวันนี้
ว่าเนี้ยอันนี้นุ่มนะเนี่ย
ไม้เล็กใช้ได้นะหม่อม
ชอบไม้เล็กมากกว่าแล้ว นุ่มกว่า
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่หม่อมถนัดแดก